ไปข่าวนี้กันดีกว่าคุณผู้ชม ครอบครัวน่ารักอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ บ้านคุณโอปอไง
อืม
คุณโอปอบอกดูพี่จองกับคัลแลนเนี่ยหัวเราะเสียงดัง
ค่ะ
จนคนข้างๆขอให้เบาเสียงเพราะอ่านหนังสืออยู่เอาไปฟังกันดีกว่าว่าคนข้างๆเป็นใคร
เอ็นดู
ครับ ใช่ครับ ก็เป็น Key Opinion Leader ครับของภูมิภาคเอเชียครับผม ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็รางวัลก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นกำลังใจเราอ่าก็ได้โอกาสที่ทำให้เอ่อแพทย์ไทยได้มีบทบาทในเวทีโลกนะครับ
<laughs> คือเวลาพี่โอ๊คมางานแบบเนี้ยปอจะแบบอยากมาเป็นเพื่อนเขาอยากให้เขารู้ว่านอกนอกจากที่คนข้างนอกจะเห็นว่าเขาทุ่มเททำงานเนี่ยคนที่บ้านก็เห็นว่าเขาเขาทุ่มเทจริงๆแล้วเขาตั้งใจทำงานจริงๆแล้วเราอยากที่จะให้เขารู้ว่าเราพร้อมเป็น backup ให้เขาเสมอ ก็เลยอยากให้เขาสมมติว่าเขามาแล้วเห็นคนเยอะๆแบบเนี้ยมองมาจะยังเห็นว่าเออมีเรา แล้วถ้าเห็นหน้าปอจะเห็นหน้าลูกซ้อนมันก็เออจะให้ให้เขาอุ่นใจว่าเออเรามีครอบครัวคอยเป็น backup ปอทำงานปอมีบริษัท สามสี่ บริษัทให้ run ก็จริง แต่พี่โอ๊คมีคลินิกตอนนี้สามสาขายังไม่รวมที่โรงพยาบาล แล้วเขาเพิ่งเรียนบอร์ดอะไรนะคะพ่อ
Lifestyle Med ครับ
ใช่จำไม่ได้ด้วย
ก็ เวชศาสตร์วิถีชีวิต
<laughs> ซึ่งเป็นการ
วิวิชาใหม่วิชาใหม่สำหรับการปรับปรุงคุณภาพชีวิตเราให้สุขภาพดีขึ้นอ่า
ซึ่งเป็นการเรียนแบบเหมือนเรากลับไปเรียนมหาวิทยาลัยอีกครั้งอย่างเงี้ยค่ะแบบตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงต้องถึงกระทรวงแล้วเรียนถึงเย็นแล้วสอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอ่อจากการทุ่มเทเขาสิ่งที่ปอทำได้ก็คืออาเตรียมอาหารเช้าไปให้เตรียมอาหารกลางวันแล้วก็ดูลูกอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้เขาไม่ได้มากังวลที่บ้านเลยไม่รู้จะอวยยศยังไงแล้วเพราะว่าในในความคือในการ
ปกติเขาต้องอวยยศกันยังไงเหรอ
นั่นสิงงเหมือนกัน คือในในฐานะที่เขาทำงานหนักแล้วอะ
ครับ
เวลาลูกมีงานโรงเรียนเขายังไปได้ หรือว่ายังสอนกันบ้านลูกได้
เต็มที่เต็มที่
เพราะปอก็ยังรู้สึกว่าเลขยากเสมอเด็กละเลขปสองเนาะ สำหรับปอคือยากมากๆตอนเนี้ยเริ่มเป็นเศษส่วนละ
เฮ้ยแต่มันยากจริงนะเด็กสมัยนี้กันบ้านยากมาก
ยากมาก ปอก็จะเว้นไว้ไม่ว่าพ่อเขากลับดึกแค่ไหนพ่อเขาต้องสอนเลข
ครับ
ปอคือตอนเนี้ยปอลูปดูพี่จองกับคัลแลนเนี่ย ทุกวันตลอดเวลา
สองคนนี้มาเกี่ยวอะไรนะยังไงนะ
เพราะว่าเมื่อคืนอลินเขาอ่าน
ครับ
reading book เขามันเล่มหนา
อ๋อ
แล้วเขาอ่านเสร็จเขาเอาลงแล้วบอกคุณแม่เบาเสียงพี่จองนิดนึงค่ะ เบาเสียงพี่จองแล้วก็แบบ
ก็เดี๋ยวนี้อลินเขาอ่านเป็นเล่มๆหนูอลินเขาอ่านหนังสือเป็นเล่ม
แม่ก็ต้องแบบ โอเค
ลูกเนี่ยเป็นคนเดียวนะฮะที่ไม่ให้เครดิตกับเสียงร้องของพ่อเลย
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมมัน
คือ
เออ
เหตุการณ์อะไรขึ้นพี่โอ๊ค
บอกเนี่ยพ่อเคยเป็นนักร้องนะบอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เขาเขาทำหน้าปลอบด้วยนะแบบอืมเหมือนพ่อพูดไม่จริงอ่ะ
บอกเออทำไม บอกอลินพ่อเป็นนักร้อง เออ แล้วแล้วผมก็เปิด พ่อเปิด เอ็ม วี ให้เขาดูเลยนะบอกนี่นี่มันเป็นเรื่องจริงนี่เห็นไหมนี่ไงพ่อนั่งร้องเพลงอยู่เนี่ยกุหลาบเนี่ยเห็นป่ะ
ใช่ เออ เออเขาก็
ลูกบอกว่าอ่า he look like you เขาบอกว่าเหมือนเขาบอกว่าคนนี้หน้าเหมือนพ่อเลย
เออ ไอ้อะไร อะไรอยู่ เขาไม่เชื่อ
นี่ไงก็ก็พ่อไง
เพราะว่าในภาพที่เขาเห็นพ่อกับแม่เวลา พ่อคือหมอแน่นอน
อ่า
แม่คือเขาไม่เคยเห็นแม่ทำงานเลย
อืม
Part ที่เห็นคืออยู่บ้านทำกับข้าวอยู่กับเขาตลอด
ก็คือแม่บ้าน
คือแม่บ้าน
เต็มตัว
คือแม่บ้านเขา
ตื่นตีห้าทุกวันทำกับข้าว
อาชีพที่ลูกเข้าใจคือแม่เป็นยูทูบเบอร์เพราะดูนางแมวป่า แค่นั้นแต่ว่าเขาไม่รู้กำพืชแม่อะไรมาก่อน
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้ตอนนี้
อืม
คู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากนะแล้วลูกๆก็น่ารักนะน่ารักทั้งคู่ก็เป็นอืม
น่ารักมาก ใช่ด้วยความที่แบบทัศนคติทั้งทั้งคู่เนี่ยเขาดีมากใช่
หมอโอ๊ตกับนะกับโอปอ
ใช่ค่ะเขาก็เลยอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข
ฉันจำหมอโอ๊คได้ครั้งแรกเลยหรือเปล่า ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองไงเพลงเขาดังมากโอเคครับผม
อ่าใช่ เพลงเขาดังมากอ่ะคุณผู้ชม